ตายค่ะคาที่ไปเลยจ้ะแม่จ๋า <laughs> เป็นไงง่ายปะคือแบบมันง่ายมากเลยอะในการฆ่าสภานักเรียนนะคะเออเฮ้ยมีคนเจอศพแล้วสวยแล้วทุกคน
Damn.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ กลับมาอยู่กับแม่ยันจังเช่นเคยนะคะ ก็คือสาวเรียวบะของเรานั่นเองนะคะ ก็เราจะมากำจัดสภานักเรียนกันต่อเลยแล้วกันนะคะ คนต่อไปเนี่ยบอกเลยนะคะว่าหล่อแน่นอนนะคะ ก็คือฉันเนี่ยจะต้องจำใจฆ่าเขานะคะทุกคน เพราะว่าทุกคนต้องการใช่ไหมเอ่ย แล้วก็เดี๋ยวปอนะคะจะมีคลิปมาเซอร์ไพรส์นะคะ ก็คือว่าพอเราฆ่าพวกเขานะคะจนครบแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะให้แม่ของยันจังนะคะไปเป็นหัวหน้าสภานักเรียนนะคะสวัสดีค่ะสุดหล่อจะบอกว่าภาพของเรียวบะเนี่ยผู้ชายหล่อๆเนี่ยถือว่าเยอะนะคือเยอะกว่าภาคของยันจังนะเอาดีๆนี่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 ยังเหลือคนนี้ด้วยนะคะอันนี้คือสภานักเรียนนะคะที่อยู่รอบนอกเนาะแล้วก็ค่อนข้างผิวเข้มเลยนะคะเราจะไปฆ่าคนต่อไปกันนะจ๊ะอุ้ยคนต่อไปเนี่ยเป็นใครดีนะ อืมพยาบาลคนใหม่ก็น่าฆ่านะคะเนี่ยแหมใส่เสื้อผ้าซะสวยเลยนะจ๊ะเจ๊อืมหน้าหมันไส้จริงๆเลยนะเดี๋ยวปอขอเข้ามาเอามีดหน่อยแล้วกันนะคะปึ๊บนี่เลยค่ะคนนี้ก็หล่อนะคะทุกคนดูสิหล่อไหมคนนี้คือแบบไม่อยากฆ่าเลยอ่ะคือแบบหล่อเกินไปอ่ะดูดิ คุณ คุณหล่อมากเลยอ่ะมีแฟนหรือยังมีแฟนหรือยังฮะเสียดายเนาะเออ นี่อยากจะจับมาทำเป็นแฟนจริงๆนะเนี่ยผู้ชายคนนี้คือแบบว่าทรงผมโคตรเท่เลยอะกะลาครอบหัวนะคะเป็นไงแล้วก็แบบว่ามีความเป็นหน้ามงหน้ามาด้วยนะแกเก๋มากๆเลยแล้วก็จะมาใช้วิธีในการฆ่าแบบเดิมเลยแล้วกันนะคะก็คือการใช้ลำโพงค่ะใช้ลำโพงเพื่อฆ่าสภานักเรียนค่ะมันคือวิธีเดียวนะคะที่เราจะสามารถฆ่าพวกเขาได้นะคะทุกคนจริงๆจะบอกว่าวิธีในการฆ่าสภานักเรียนเนี่ยมีอะไรบ้างใช่ไหมคะก็คือใช้สูตรฆ่าแล้วก็ใช้ลำโพงฆ่าค่ะก็คือจะมีแค่นี้นะทุกคนเพราะว่ามันฆ่ายากไงถ้าเราฆ่าแบบว่าปกติเนาะเอาละค่ะปอขอขึ้นไปดูบนดาดฟ้าหน่อยนะคะว่ามีใครอยู่หรือเปล่าเอ่อ ไม่มีนะคะโอเคมาค่ะคนต่อไปที่เราจะมาฆ่านะคะก็จะเป็นผู้ชายคนนี้เลยค่ะสุดหล่อของเรานั่นเองนะคะอุ๊ยผลักด้วยหรอทะลึ่งนะเนี่ยหืมมาจงมาจับอะไรหน้าอกฉันหรอคุณนายมานี่สิอ่าอ่าตายค่ะคาที่ไปเลยจ้ะแม่จ๋า <laughs> เป็นไงง่ายปะคือแบบมันง่ายมากเลยอะในการฆ่าสภานักเรียนนะคะเออเอาละค่ะคือเราก็จะเอาศพเขานะคะไว้ที่ห้องก่อนแล้วกันนะคะแล้วเราก็จะไปเอาถุงดำค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะขออนุญาตนะคะไปอาบน้ำก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้คือแบบเลือดเต็มตัวเลยค่ะเราจะมีคนเห็นนะจ๊ะอาบน้ำก่อนไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงนี่โอละละโอละละอาบน้ำกันดีกว่าวู้ฮู้มาแล้วแล้วก็ทำการนะคะหัวเราะค่ะเพื่อระบายความเครียดเนาะฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โหท่าขำโคตรน่าเกลียดเลยแล้วก็น่ากลัวด้วยนะพอแล้วพอแล้วพอแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะเกินเยอะเกินอ่าปึ๊บอ่าเปลี่ยนเสื้อผ้าเหมือนเดิมเลยนะคะแล้วเราก็เอาชุดเนี่ยไปซักค่ะใช่แล้วจะบอกว่าในการกำจัดร่างศพรอบนี้นะคะเราเนี่ยจะไม่ใช้วิธีการเผาแล้วค่ะทุกคนแต่ว่าเราเนี่ยจะเอาไปทิ้งในท่อน้ำค่ะ <laughs> ใช่เราจะเอาศพเขานะคะไปทิ้งในท่อระบายน้ำค่ะฮ่าฮ่าเป็นไงโหดร้ายไหมล่ะจ๊ะก็แน่นอนแหละก็เราเป็นใครคะเราคือเรียวบะนะคะเรียวบะที่มีชื่อว่าฆาตกรโรคจิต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 เฮ้ยเฮ้ยห้องนี้คือมีพ็อปด้วยนะคะขอใส่เป็นเอิ่มอันนี้แล้วกันนะปึ๊บนี่เป็นไงใส่นงใส่หนวดนะคะเท่ปะ <laughs> แล้วก็อันนี้คืออะไรอุ้ย เดี๋ยว คือแบบน่าเกลียดมากเลยค่ะตอนนี้คือเรียวบะนะคะมีอะไรนะเขาของยูนิคอร์นอยู่ตรงหัวด้วยนะ <laughs> มันคือพ็อปนะคะก็เอามาใส่เล่นได้นะคะเอ่อโอเคค่ะเราจะต้องไปเอาชะแลงค่ะเพื่อมางัดฝาท่อนะคะเอ๊ะมีท่อหรือเปล่าอ่าโอเคค่ะมีท่อนะคะอืมโอเคชะแลงเนี่ยมันจะอยู่ที่พวกนักเลงค่ะเราต้องไปเอาที่พวกมันนะคะก็คือฉันจะต้องมาหาเรื่องพวกนี้ค่ะเพื่อมาเอาชะแลงนะคะจากคนนี้เลยค่ะเฮ้ยหวัดดีเฮ้ยมีเรื่องปะล่ะเอาปะล่ะเฮ้ยมีคนเจอศพแล้วสวยแล้วทุกคน เออก็มาดิก็มาก็มาเออก็มา เออเรียบร้อยนะคะผม ฮ่าฮ่าฮ่าอย่ามาซ่ากับพี่นะไอ้น้องแต่ว่าตอนนี้นะคะทุกคนมีคนเห็นศพของสภานักเรียนแล้วนะคะให้ตายเถอะค่ะเย่แล้วเย่แล้วไม่รู้ว่ารอบนี้เนี่ยเราจะรอดหรือเปล่านะคะทุกคน โอ้ยตายเถอะค่ะตอนนี้คือแผนปอนเนี่ยพังหมดแล้วนะคะ
No, it can't be.
มีคนเจอศพแล้วไม่ ไม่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  ต้องรีบ ขึ้นไปข้างบนไม่ไม่ไม่นะไม่นะโอ้ยให้ตายเถอะค่ะโอ้โหมีคนโทรแจ้งความแล้วนะคะโอ้ทุกคน สงสัยรอบนี้เนี่ยเราจะเกมหรือเปล่าเนี่ย ให้ตายเถอะค่ะรอบนี้ฉันจะเกมไหม ไม่นะตอนนี้คือปอเนี่ย ทำอะไรกับศพไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าคุณครูเนี่ยมายืนเฝ้าศพแล้วนะคะ โอ้ไม่ no ตกใจเหรอคะรุ่นพี่ไม่ต้องกลัวไปนะคะเพราะว่าเดี๋ยวตาต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตาของรุ่นพี่แล้วนะคะก็คือเต็มตัวตายได้เลยเนาะ <laughs> เอาละค่ะในเมื่อแผนเราเนี่ยพังแล้วนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะก็ปล่อยเลยตามเลยไปเลยแล้วกันนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะเราจะต้องไปเอามีดนะคะทิ้งก่อนค่ะเออต้องทำลายหลักฐานก่อนนะคะไม่งั้นเนี่ย สวยแน่นอนเลยจ้า ไปแล้วไปแล้วนี่เลยค่ะ ทิ้งไปเลยปุ๊บแล้วก็กดเผาแบบนี้เลยนะคะเรียบร้อยครับผมเป็นยังไงล่ะครับ โอ้ยก็แอบเซ็งนิดนึงนะคะที่แผนของเราแตกนะคะทุกคนแต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะคุณครูดูสิคะว่ามีคนตายนะคะคุณครูค่ะจะบอกว่าคุณครูในภาคของเรียวบะเนี่ยต้องบอกเลยว่าแต่งตัวดีนะแล้วก็ค่อนข้างสวยเลยนะคะดูดิมีความเป็นนักสืบปะ <laughs> คือเหมือนปะเหมือนเหมือนนักสืบไหมดูเหมือนเนาะดูดิเฮ้กำลังทำท่าตกใจเลยนะคะ โอ้ยไปดีกว่าค่ะทุกคนค่ะจะไปรอชมผลงานของเรากันนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะทุกคนแต่คือปอนะคะมีเซนว่าเราจะต้องไม่รอดว่ะมาดูกันทุกคน รอดไหมรอดไหม ไม่เอ้ยเอ้ย เรารอดได้ไงอะ <laughs> เป็นไงโคตรเท่เลยอะดูดิคือแบบมีเขาที่หัวแล้วก็มีหนวดด้วยนะคะ โคตรแบ๊วอะแบ๊วจริง ฮ่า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  ฉันรอดได้ยังไงเนี่ยอุ๊ยผอ.โมโหอีกแล้วเหรอคะไม่ต้องโมโหไปนะคะผอ.เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นค่ะ <laughs> โอเคค่ะทำการพักผ่อนเลยนะคะโอ้โห ก็คือมาในภาพของขาวดำอีกแล้วนะคะทุกคน โอ้โห เอาละค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการกำจัดสภานักเรียนคนที่สองนะคะบอกเลยว่าก็แอบผิดแผนนิดนึงนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะคลิปหน้าเนี่ยบอกเลยว่าไม่ผิดแผนแน่นอนนะคะก็ถ้าอยากดูคนต่อไปก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน